สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมต้น Pink Princess นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Galaxy ค่ะ ความพิเศษของเขาก็คือลายที่ใบนะคะ จะละเอียดประมาณนี้เลยระยิบระยับแบบนี้นะคะ สามารถเลี้ยงที่วัสดุปลูกที่เป็นพวกมะพร้าวจับเพอร์ไลท์นะคะ หรือว่าหินต่างๆ หินก่อสร้างก็ได้นะ หินเกล็ดผสมกัน หรือว่าจะตัดขยายพันธุ์แล้วก็แช่ในน้ำก็ได้นะคะ ให้รากเขาเกิด ก็คือเหมือนเป็นประดับวางเป็นเหมือนแช่น้ำไปได้เลยนะคะ เรามีสามขนาดนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ไซส์แรกนะคะ ไซส์เล็กประมาณนี้นะคะ อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ มีอยู่สามกระถาง เดี๋ยวพาให้ชมก่อนนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองนี่นะคะ แล้วก็กระถางที่สามนี่นะคะ มีสามกระถาง ราคากระถางละสองร้อยบาท อันนี้คือจัดส่งฟรีนะคะ ไซส์ที่สองนะคะ ราคาสองร้อยเก้าสิบบาท อันนี้คือกระถางที่หนึ่งนะคะ หลายใบมาก ขยายพันธุ์คือตัดยอดเลยนะคะ ยอดสามใบตัด เอ่อ ชำกับขุยมะพร้าวนะคะ อะไรที่มันแบบว่าอุ้มน้ำนิดนึงนะ แล้วก็ใส่กระถางเล็กนิดนึง หรือว่าตัดแล้วก็ไปจิ้มกับน้ำก็ได้นะคะ แบบนี้ กระถางนี้นะคะ สองร้อยเก้าสิบบาท กระถางนี้ก็เช่นกันนะคะ สองร้อยเก้าสิบบาท อ่า ต่อไปไซส์สุดท้ายนะคะ ไซส์สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ นี่ลายแบบนี้เลยนะคะ อันนี้กระถางที่หนึ่งนะคะ สำหรับราคา สามร้อยเก้าสิบบาท กระถางที่สอง สามร้อยเก้าสิบบาท นี่นะคะ อาจจะมีตำหนิบ้างนะคะ แต่เห็นลำต้นไหมคะเนี่ย เดี๋ยวก็ได้อีกหลายต้นเลยนะคะ ถ้าตัดขยายพันธุ์ ทุกข้อคือทุกใบอ่ะถือว่าเป็นหนึ่งต้นได้เลย อันนี้ก็สักกระถางสุดท้ายค่ะ สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ใครสนใจสามารถทัก แอด ไลน์ Official ได้นะคะ ก็คือ at the room workspace นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะว่าทำไมเป็น the room workspace พอดีร้านเรานะคะ นอกจากที่จะขายต้นไม้แล้วนะคะ แล้วก็ยังจะทำเป็น working space นะคะ สำหรับใครที่อยากจะมาจัด workshop นะ ก็สามารถติดต่อได้เลยที่ ไลน์ Official นะคะ at the room workspace อยู่ที่นครราชสีมานะคะหลังเทอร์มินอล ใครสนใจหรือว่าใครเป็นคนโคราชนะคะ อยากจะมารับต้นไม้ก็รับได้นะคะ มารับที่ เอ่อ workspace ได้เลยที่ The Room Workspace ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ